เราจะมาจัดขนมกันโว้โห เราจะมาจัดขนมนะคะแต่ก่อนแรกเราต้องเทขนมทั้งหมดนี่นะคะออกให้หมดก่อนนะคะมาเดี๋ยวเราจะเทกันสาม สอง หนึ่ง ท่านแน่ก่อนที่จะไปรับชมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เลยลาด้วยนะคะงั้นไปดูกันเลยค่ะ มีนมด้วยกลัวนมทับแบน มาค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาจัดกันอีกที แต่ก่อนแรกนะคะเราต้องเอาขนมออกให้หมดกันก่อนนะ มาค่ะสาม สอง หนึ่งจัดเลยอย่างแรกนะคะเราก็จะใส่เป็น นมแต่เราจะกลับด้านแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะได้ ใส่ได้เยอะๆเนาะ กล่องที่สองค่ะ นี่ อันนี้กล่องที่สองนะ แล้วก็กล่องที่เอ้ยไม่ใช่กล่องที่สามสิมันจะเป็นนะคะเป็นขนมมาเริ่ม เป็นขนมแบบนี้นะคะ นี่อร่อยมันเขียนว่า มาร์ชเมลโล่นะคะใครเห็นบ้างมันอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะคะใครเห็นบ้างเอ่ย ใครเห็นบ้างบอกที สายตาดีคงเห็นนะคะ มันเขียนว่ามาร์ชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวเราจะวางลงไป วางทีละช็อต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 เลยนะคะ นี่ ดูน่าอร่อยนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลย และอันสุดท้ายก็ใส่ไว้ตรงนี้ยังไม่ถึงอันสุดท้ายนะคะระวังดูสุกของเรากันก่อนนะ นี่น่ากิน แล้วถ้ามันใส่ไม่พอนะคะเราก็วางทับไปตรงนี้เลย อันสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าโอวาทนะคะเอาวางไว้ตรงนี้เอ้ยไม่เอาเอาวางตรงนี้ดีกว่าเนาะมันจะได้ดูสวยงามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะคะแต่ยังมีของมาเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือ คือ นี่ค่ะมาม่านั่นเองใครไหนชอบกินมาม่าโรตีบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบายบายขอเปิดแสงหน่อย ให้บายบาย